มาต่อกันที่อีกหนึ่งบทวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับที่ได้มีการพูดถึงความต้องการที่ตรงกันของนายสนธิลิ้มทองกูลและก็นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับผู้หลงไหลในความแตกแยกของสังคมไทยและรับไม่ได้หากความสมานฉันท์นั้นจะเกิดขึ้นในสังคมไทยโดยฝ่ายแรกนะครับถึงออกมาประกาศว่าถ้าพ่ายแพ้ต่อการปรองดองในครั้งนี้จะขอเลิกเล่นเกมการเมืองไปตลอดชีวิตแต่หากจะให้ดีกว่านี้นายอภิสิทธิ์ก็ควรต้องพูดและทำสิ่งเดียวกันกับแกนนำพันธมิตรด้วยไปติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ คอลัมน์เป็นประชารัฐ เรื่องแพ้เป็นเลิก กลุ่มคนที่คัดค้านกฎหมายปรองดองของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินอย่างเร่าร้อนรุนแรง ยังมีอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งได้แสดงท่าทีออกมาให้เห็นแล้วว่า พร้อมจะฉีกเลือดฉีกเนื้อถ้าหากเป็นไปได้ กลุ่มคนที่ว่านั้นคือพรรคประชาธิปัตย์ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถึงแก่ประนามพลเอกสนธิอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหารว่าเขียนด้วยมือแล้วมาลบด้วยเท้า อันหมายความว่าพลเอกสนธิเคยทำสิ่งดีงาม คือการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไว้แล้ว เหตุไฉนจึงมาเสนอกฎหมายปรองดอง อันมีผลให้เกิดการนิรโทษกรรมให้พันตำรวจโททักษิณและคณะอีกเล่า ฟังคำพูดแบบนี้แล้วก็ทำให้รู้ชัดอีกต่อไปว่า นายอภิสิทธิ์ยังมีความเชื่ออย่างฝังใจว่าการทำรัฐประหารเป็นสิ่งถูกต้องชอบธรรม ซึ่งนั่นเท่ากับว่านายอภิสิทธิ์มีความคิดความเชื่อและวิสัยทัศน์ไม่คู่ควรกับตำแหน่งหัวหน้าพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเลยแม้แต่น้อย ที่พูดพูดกันมาว่านายอภิสิทธิ์เป็นคนหนุ่มผ่านการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นแม่แบบของประชาธิปไตยไทย แต่ความคิดความอ่านไม่มีคราบใครประชาธิปไตยติดมาสักนิด เราก็ได้เห็นกันในวันนี้ว่าเป็นจริงดังคนเขาว่า มีหน้าเล่าตอนเป็นรัฐบาลใช้ทหารไปฆ่าคนตายเกือบร้อยศพอย่างลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น อันที่จริงถ้าเราจะมองในมุมกลับกันและมองด้วยสายตาของนักประชาธิปไตยแทนที่จะพูดจาให้เสียหายควรจะยกย่องพลเอกสนธิเสียด้วยซ้ำในประเด็นที่ว่าเมื่อรู้ตัวว่าเคยทำอะไรผิดพลาดก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชาติบ้านเมืองไว้ก็กลับเนื้อกลับตัวแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดหันมาทำในสิ่งที่ควรทำแต่นั่นแหละเมื่อพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าการทำรัฐประหารเป็นสิ่งถูกต้องชอบธรรมเสียแล้วจะให้พวกเขาเห็นดีเห็นงามไปกับกฎหมายปรองดองอย่างไรได้ ผู้เขียนจับกระแสดูแล้วคนเห็นความจำเป็นของการปรองดองมีมากกว่าคนที่ต้องการเห็นความแตกแยกดำรงอยู่เป็นไหนๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะคัดค้านด้วยวิธีการใดๆคงไม่อาจทัดทานฝ่ายสนับสนุนกฎหมายปรองดอง ต่อให้พันธมิตรเสื้อเหลืองเป่านกหวีดเกณฑ์คนมาล้อมรัฐสภาต่อให้พรรคประชาธิปัตย์ช่วยขนคนจากภาคใต้มาช่วยสมทบสักเท่าใดก็ตามนับจำนวนแล้วไม่มีทางจะมากกว่าประชาชนคนไทยที่เรียกร้องความสมานฉันท์ นายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์เล่นบทบาทการเมืองคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ คัดค้านการชดเชยเยียวยาผู้ประสบผลกระทบจากเหตุการณ์ สิบ เมษายนและ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วยังตามมาคัดค้านหัวชนฝาต่อกฎหมายปรองดอง พวกเขานึกว่านี่คือแนวทางที่สอดคล้องกับความต้องการของมหาชนคนไทยแท้จริงเป็นเพียงความสอดคล้องกับแนวทางของพันธมิตรเสื้อเหลืองเท่านั้น พวกเขาทั้งสองฝ่ายกำลังกอดคอพากันดำดิ่งลงสู่หลุมดำด้วยกัน นายสนธิลิ้มทองกุลประกาศว่าถ้าพ่ายแพ้อีกในเกมนี้เขาจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต ผู้เขียนเห็นว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะควรพูดและทำสิ่งเดียวกัน